ทุกคนค่ะ คือตอนนี้อะค่ะ เราอยู่ในห้องน้ำ เรามาทำอะไรในห้องน้ำรู้ไหมคะทุกคน เราอะก็จะมาแปรงฟันให้ดู ก็ เราแปรงฟันให้ดูเลยเนาะ เมื่อกี้ที่เข้าห้องน้ำมาแล้วก็ ขออนุญาตหยุดคลิปก่อนนะคะ แป๊บ แล้วก็หยุดคลิปเสร็จแล้วค่ะ คือเมื่อกี้เราแค่กดชักโครกค่ะ ที่เราเพิ่งเข้าห้องน้ำไป แล้วก็เราจะมาแปรงฟันให้ดูเลย นี่นะคะ ทุกคน เราจะใช้ไหนทุกคนอย่าถามนะคะ โอเค เราจะใช้ ทุกคนลองเดา ภายใน5 4 3 2 1 0แล้วเสร็จแล้ว เราก็จะไอ้นั่น พอเรานับ5 4 3 2 1 0เสร็จก็คือ คุณห้ามเดาแล้ว เขียน เฉลยได้ไหม เห็นเฉลยมาใต้คอมเมนต์นะ แต่เราจะไม่บอกเฉลย เราเล่นวอกวอกวอกนี่นะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33โอเค หมดเวลา ทีนี้เราก็จะใช้อันนี้ นี่สีเขียว เสร็จแล้วเราจะใช้ยาสีฟันอันไหน ระหว่าง1กับ2อันนี้เลขอันนี้เบอร์1อันนี้เบอร์2เราจะคำตอบก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31โอเค ใครอ่าน นี่กันเลย เรามาใช้กันเลยนะ เปิดฝา ก็บีบเลยเอาผิดด้าน นี่ค่ะวิธีบีบ ที่ถูกต้อง พี่บีบเท่านี้นะเท่านี้ เสร็จแล้วก็เราจะมาแปรงฟันกันเลย ทุกคนแรงตรงนี้คือแรงเหนือค่ะ มันเคยใช้อันเนี้ยด้วยโอเคใช้สะอาดสะอาด หลบปาก หลบปาก เต็มปากเลย เต็มปากเลยทุกคน คือยาสีฟันอย่ากลืนนะ ถ้าฟันกำลังขึ้นอ่ะ คือฟันจะหยุ่นเลย อันนี้คือเตือนไว้แล้วนะ ไม่เชื่อก็ตามใจเนาะ จากคือสาเตือนเนาะ แล้ว คือถ้าเกินอ่ะ ฟันมันจะหยุ่นทันที แต่ไม่ใช่วันนี้ก็คือจะเป็นพรุ่งนี้จะฟันหยุ่นเลย แบบ ถ้าไม่รู้สาเหตุคือ ถ้าคุณดูคลิปเนี่ยแล้วคุณเผลอกินยาสีฟันนั่นแหละสาเหตุ เราไม่เคยกลืนนะคะ เธอดูดิ แต่อันไหนที่มันเบี้ยวก็คือ เราไม่เคยกลืนแต่ว่ามันกำลังขึ้น ถึงขั้นตอนแปรงลิ้นค่ะ แปรงลิ้นนะ แบบ เห็นไหม วิธี ล้างปากทุกคนน่าจะรู้ค่ะ โกโก้ปากแบบเนี้ย เดี๋ยวมันโดนโทรศัพท์ เวลาทุกคนจะถ่ายคลิปแบบ ถ้าทุกคนจะบ้วนน้ำแรงแบบเนี้ย แบบเนี้ยเลยแรงๆอ่ะทุกคนต้องทำแบบเนี้ย เห็นไหมมันไม่กระดิก ถ้าโดนคนดู ถ้าโดนกล้องอ่ะคนดูเปียกหมดแล้ว แกงเล่นไม่ได้จะตกเค้กไง แกงเละ แกงเล่น เละเละ คือเอาตรงๆนะไม่เคยกินน้ำสิง เอ้ยเคยกินน้ำของตอนอาบน้ำอ่ะ คือจะเล่าให้ฟังนะ ตอนนั้นอ่ะ เราอาบน้ำอยู่อ่ะ แล้วเราจะบ้วนปากเหมือนที่เราไปว่ายน้ำเสร็จแล้วมันต้องอาบน้ำอ่ะ พอบ้วนปาก เอ้ยเราเผลอกลืนน้ำไอ้นั่นไป น้ำฝักบัวของไอ้เนี้ยเดี๋ยวให้ดู อันนี้นะห้องน้ำเนี่ย เอา เนี่ยน่ะ ขอพูดเลยนะเนี่ยฝักบัว เนี่ย แล้วใครเคยโดนสบู่เข้าตาบ้าง กดหนึ่งไม่เคยโดนกดสองเราเคยโดนนะกดสอง กดสองอ่ะคือไม่เคยโดนกดหนึ่งคือเคยโดน สรุป ใครไม่เคยดู เอ้ยใครไม่เคยโดนกดหนึ่งใครเคยโดนกดสองสรุป จบ ก็จะมาล้างเท้ากันเลยมีของติดเท้า แป๊บเดียว นี่น้ำไหล ในท่อ พาน้ำออกไป แล้วก็ไปละ